สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาสุขภาพดีกับอโรคาวาไรตี้กันอีกเช่นเคยค่ะ การเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งในการเรียนรู้และใช้ชีวิตของเด็กๆ โดยเฉพาะถ้าป่วยด้วยโรคหอบหืด เช่นเดียวกับแขกรับเชิญวัย 8 ขวบของเราในวันนี้ นอกจากจะต้องทรมานเมื่ออาการกำเริบแล้ว ยังไม่สามารถออกไปวิ่งเล่นมีพัฒนาการได้เหมือนกับเด็กวัยเดียวกัน แต่โชคดีที่คุณแม่ของเธอใส่ใจหาสิ่งเติมเต็มสุขภาพ จนกลับมามีความสุขเหมือนเดิม ไปติดตามเรื่องราวของเธอกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของฟ้าอรุณรุ่งค่ะเป็นเด็กน้อยที่นั่งอยู่ข้างๆนี้เองนะคะน้องแนนหรือว่าน้องศศินานะคะแล้วก็สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่นาง
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นะคะ น้องแนนค่ะน้องแนนอายุกี่ขวบคะ
8 ปีค่ะ
8 ปีนะคะแล้วตอนนี้เนี่ย หนูเรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
ประชานุสรณ์ค่ะ
ชั้นป.อะไร
ป.2/2 ค่ะ
ป.2/2 นะคะก่อนหน้านี้เห็นคุณแม่บอกว่าหนูป่วยหนักมากๆเลยไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนเลยใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหหนูป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นหอบค่ะ
เป็นหอบโอ้เวลาเป็นหอบทีนึงเหนื่อยมากไหมคะ
เหนื่อยมากค่ะ
ไหนหนูหายใจยังไงช่วงตอนที่เป็นหอบหนูหายใจยังไง
หายใจแรงค่ะ
หายใจแรงไหนทำท่าเนาะ หายใจอย่างนี้เลยอ๋อแล้วใครพาไปโรงพยาบาลคะ
แม่
คุณแม่พาไปโรงพยาบาลคุณแม่คะน้องแนนมีอาการยังไงบ้างคะถ้าหากว่าเข้าโรงพยาบาลหน่อยบ่อยขนาดนั้นเนี่ยแสดงว่าน้องต้องเป็นค่อนข้างหนักทีเดียว
ค่ะ ค่ะ เป็นหนักมากค่ะ เวลาเป็นขึ้นมาเหมือนเขาจะขาดใจอะไรเงี้ย ไปบางครั้งนี่มันถึงกับพ่น2หลอดนะคะ
พ่นยาแก้หอบโอ้โห2
ค่ะ
หลอดเลย
ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งเข้าโรงพยาบาลสักกี่ครั้งคะ
ค่ะ 2-3ครั้งค่ะ แบบว่า เหมือนถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปเราก็คงอยู่ไม่ได้อะค่ะ
เป็นความรักเนาะ
ค่ะ
นะคะ แล้วที่หนูหายป่วยนี่เพราะอะไรคะ
ก็กินน้ำเห็ดค่ะ
เพราะกินน้ำเห็ดโอ้คุณแม่ให้กินตอนไหนคะ
ตอนก่อนนอนตอนมืดค่ะ
ตอนก่อนนอนอร่อยด้วยเปล่า
อร่อย
อร่อยเหรอคะโอ้โหพอหนูกินน้ำเห็ดแล้วเวลาที่หนูเหนื่อยหนูไม่เหนื่อยเหรอ
ค่ะ
เหรอคะโอ้โหดีใจไหม
ดีใจค่ะ
สบายเลยหายใจสบายเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆไหวไหม
ไหว
ให้วิ่งรอบบ้าน10 รอบได้ไหม
ได้
ได้ด้วยโอ้โหอย่างนี้กระโดดเชือกกับเพื่อนๆแข่งชนะเขาไหมคะ
แข่งชนะค่ะ
แข่งชนะเลยนะคะคือน้องเขาก็มีความสุขกับชีวิตวัยเด็กเนาะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเด็กๆไม่ได้ต้องการอะไรเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้วิ่งเล่นได้
ใช่
มีความสุขมีความสนุกตามวัย นะคะ
ค่ะ
แล้วผลการเรียนของน้องดีขึ้นบ้างไหมคะ
ก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่า ทุกวันนี้ก็ไปเรียนตามปกติ มันเขาไม่ค่อยได้หยุดโรงเรียนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมัน เขาเป็นหอบมันก็ต้องหยุดต้องดูคอยดูอาการไปโรงเรียนก็กลัวอย่างเงี้ย
ค่ะ จ้ะ
อันนี้พอเขารับประทานน้ำเห็ดเขาดีขึ้นก็เลยว่าไป
ค่ะ ไปโรงเรียนได้ตลอด
ค่ะ
ผลการเรียนน้องก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ร่าเริงสดใสด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เล่นสนุกทุกวันเลย
ค่ะ
หนูแข็งแรงแบบนี้วิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้สนุกสนานขนาดนี้ชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
ชอบนะคะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะไหม
เยอะค่ะ
แล้ววันนี้นะคะพี่ก็มีน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพมาฝากน้องแนนด้วยนะคะเนาะหนูจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะคะเรียนหนังสือเก่งๆนะคะแล้วก็ออกไปเล่นวิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่นางด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ความรักคือเหตุผลที่สำคัญในการส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักค่ะ วันนี้เริ่มต้นที่จะรักตัวเองและคนที่คุณรัก ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ เพื่อที่คุณจะได้มีสุขภาพแข็งแรง ดูแลคนที่คุณรักต่อไปได้อีกนานแสนนานค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ